กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของสีผิวลิซ่าแล้วกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า ลิซ่าตัวจริงผิวเป็นยังไงครับ ไม่ได้สงสัยเรื่องขาวไม่ขาวนะครับเลยจุดนั้นไปแล้วมาสังเกตตอนถ่ายกับดาราไทยนี่แหละน้องถ่ายกับใครคนนั้นจะดูผิวชมพูผิวแดงไปเลยสงสัยว่าน้องผิวเหลืองมากเลยใช่ไหมใครเจอตัวจริงแล้วช่วยเล่าให้ฟังทีนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ลูกลิซ่าไม่เมคอัพดูดีมากดูบริสุทธิ์ไร้เดียงสายังดูเด็กมากผิวแบบนี้สวยเกาหลีมันขาวไปลิซ่าสู้ๆอยากให้ดังระดับอินเตอร์ตอนนี้ก็เริ่มอินเตอร์อยู่แล้วแต่น่าจะไปได้อีกไกลความสามารถได้ขาดแค่โอกาส ไปดูความคิดเห็นของเจ้าของกระทู้บ้างแล้วกันนะครับ เราว่าอนาคตปังได้อีกอย่างแน่นอนภูมิใจแทนน้องมากๆเรามาติดตามตอนช่วงบุญจังนั้นตอนนั้นเราเมนเจนนี่นะส่วนลิสยังไม่ได้เปี้ยงป้างมากน้องดูขี้อายเขินๆไม่ค่อยกล้าพูดอะไรสักเท่าไหร่แต่ตั้งแต่ช่วงมาจิมักซอรอมน้องดูสดใสขึ้นโดยคอนเซปต์เพลงหรือเริ่มปรับตัวได้อะไรก็แล้วแต่เริ่มมีคลิปตัดสั้นๆคลิปน่ารักน่ารักทำให้เห็นเสน่ห์ของน้องนอกจากความสามารถที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็บุคลิกน้องนี่แหละที่ทำให้คนเอ็นดูรอดูโซโล่น้องกันดีกว่าไปไกลอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ เป็นทั้งตัวเลยไม่ใช่แค่หน้าคือดูรูปที่ถ่ายกับจันจิน้องดูเหมือนหุ่นตุ๊กตาเลยเราว่าไม่เกี่ยวกับผิวน้องหรอกแต่เป็นสีผมอ่อนของน้องมันสะท้อนผิวของคนที่น้องถ่ายด้วยเลยทำให้ผิวคนนั้นดูแดงชมพูสีผมน้องสวยมากๆดีว่าสีนี้คือเหมาะกับน้องลิซ่าที่สุดการแต่งหน้าสีปากคือน่ารักมากๆตุ๊กตาอย่างมาก อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยนะฮะ ตอนไปดูคอนเราอยู่หลุมเจอตัวจริงแบบใกล้มากทั้งสี่สาวลิซ่าผิวขาวเหลืองแบบสาวไทยไม่ได้ขาวมากแต่เราว่าเหมาะกับน้องแล้วเจนนี่ก็ประมาณลิซ่านะตามมาด้วยจีซูโรเซ่เนี่ยเป็นคนเดียวในวงที่เราว่าขาวมากสะท้อนแสงได้แบบสาวเกาหลีแต่น่ารักมากๆทุกๆคนนะฮะ อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยนะครับผม คนไทยเวลาไปอยู่เกาหลีมันจะขาวขึ้นด้วยมั้งแดดไม่แรงแบบบ้านเราลิสผิวสาวไทยนี่แหละสีไหนก็รักเอาจริงๆถามว่าดูว่าผิวน้องเหลืองแล้วมีผลอะไรยังไงเหรอ ดูจากหลายๆรูปตลอด2ปีที่ผ่านมาจากสีผิวผมเสื้อผ้าโทนการแต่งหน้าที่แมทช์กับผิวน้องรู้สึกว่าน้องลิซ่าสีผิวขาวเหลืองและ undertone natural อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยนะครับผม เอาจริงๆนะผมนี้ไม่รู้จักเลยไปไงมาไงเห็นช่วงนี้โผล่หน้าฟีดข่าว Facebook เยอะมากๆไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างละกันนะครับ งั้นขออธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับน้องนะครับน้องเป็นเด็กไทยคนหนึ่งที่ไปตามความฝันเพื่อจะเป็นนักร้องที่เกาหลีน้องเป็นคนเดียวที่ผ่านการออดิชั่นที่ไทยจาก 4,000 คนและได้ไปเป็น trainee ที่เกาหลีประมาณ 5 ปีกว่าจะได้เดบิวต์เป็นนักร้องซึ่งกว่าน้องจะผ่านมาได้ค่อนข้างยากและลำบากตอนน้องไปอายุยังน้อยและพูดเกาหลีไม่ได้เลยหลังจากเดบิวต์มาตัววงก็ค่อนข้างมีกระแสพอสมควรไม่ใช่แค่ความเก่งที่น้องมีน้องยังเป็นคนน่ารักนิสัยดีจิตใจดีทำให้คนอื่นๆรักและเอ็นดูน้องมากขึ้น ตอนนี้ IG ของน้องคนติดตามพุ่งพรวดจนฉุดไม่อยู่และน้องเพิ่งมีทัวร์คอนเสิร์ตนะฮะ และน้องก็มีทัวร์คอนเสิร์ตหลายๆที่สื่อเลยให้ความสนใจเป็นพิเศษลองหาประวัติน้องเพิ่มเติมดูนะถ้าเอ็นดูน้องยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยละกัน อีกความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม ลิซ่าผิวขาวเหลืองผิวจะนวลๆเนียนๆนี่ถ้าเทียบกับรูปสมัยตอนเด็กถือว่าน้องขาวขึ้นมากเลยนะ เลยอยากรู้ว่าถ้าไปอยู่เกาหลีนานๆจะผิวขาวขึ้นมากๆกันทุกคนเลยหรือเปล่าสังเกตจากคนรอบตัวไปทำงานเกาหลี1ปี2ปีกลับมาไทยผิวขาวขาวกันทุกคนแบบในชีวิตเกิดมาไม่เคยเห็นเขาผิวขาวเท่านี้มากันมาก่อนนะฮะ อีกความคิดเห็นที่ตอบกลับเลยนะครับผม เราไม่อยู่ต่างประเทศที่ไม่ใช่เกาหลียืนยันว่าสีผิวแท้จริงของคนเราคือสีผิวที่หน้าท้องขาวได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยอย่างเราตอนอยู่ไทยใช้แป้งโทนสีแบบคนผิวสีดำแดง ไม่ถึงสีแทนเข้มในประเทศแค่2ปีขาวขึ้นมา3เบอร์เลยไม่ได้ทาโลชั่นอาหารเสริมอะไรด้วยแต่แทบไม่ถูกแดดเลยจนจะเป็นแวมไพร์อยู่แล้ว อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะฮะ ลิซ่าเป็นคนบุรีรัมย์ครับจากข่าวเมื่อก่อนผิวดำแดงแต่ตอนนี้ขาวน่ารักมากๆเต้นเก่งลูกเราบอกว่าอยากเต้นเก่งเหมือนลิซ่าเลยเต้นกับพ่อทุกวัน น่าจะมีการทาผิวและการแต่งหน้าสีขาวคนเกาหลีมันเลยออกขาวแบบนี้เพื่อให้ขึ้นกล้องขึ้นเวทีคนเกาหลีชอบแต่งหน้าขาวๆอยู่แล้วทั้งที่ผิวเดิมก็ขาวอยู่แล้ว เราเจอบ่อยพวกพิตตี้อยู่เดี่ยวๆดูขาวพอมายืนเทียบคนขาวปกติมันดูออกว่าคนละสี อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยนะฮะ เราว่าเกาหลีชอบแต่งหน้าให้ขาวๆอ่ะแล้วปากแดงมากเวลาเดินตามถนนสาวๆวัยรุ่นแต่งหน้าแนวนี้ทั้งนั้นเลยไม่ต้องข้ามไปถึงเกาหลีหรอกสมัยเราเข้ากรุงเทพไปเรียนมหาลัย ทั้งน้ำประปาการหลบแดดทาครีมสครับผิวก็ขาวขึ้นมากแล้ว สีผิวจริงเป็นยังไงไม่รู้รู้แต่รูปที่ถ่ายกับดาราน่าจะทาผิวและแต่งหน้า พอไปดูคลิปที่แต้วกับมิวไปเยี่ยมแล้วจะมีโรเซ่ด้วยอันนั้นผิวโรเซ่คือสีเดียวกับสีของลิซ่าเลยคือขาวเหลืองผ่องๆคิดว่าเขาต้องแต่งหน้าทาผิวให้สีมันเท่าๆกันเวลาออกแสดง ดูตัวจริงอาจจะต่างกับผิวโรเซ่แต่พอดูในกล้องมันคือสีขาวเหลืองโทนเดียวกันเป๊ะโรเซ่ก็ไม่ขาวชมพูคิดว่าแต่งหน้าทาผิวมาเช่นกัน อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เห็นคอมเมนต์ตามที่ต่างๆ ปะปายกับพวกที่มาแซะดาราไทย ว่าพอถ่ายกับลิซ่าแล้วหมองแล้วดับกันหมด คือก็ไม่เข้าใจว่าจะกดกันทำไม แล้วก็ไม่เห็นว่าเขาจะดูดับเลยสักคนนะ ดูสวยกันไปหมดเลยด้วยซ้ำ เรามองภาพแบบนี้ว่าน่ารักมากๆ กับการที่ดาราไปถ่ายรูปกับน้อง ไปให้กำลังใจน้อง ไม่คิดเลยว่าน้องจะได้กำลังใจกลับไปแค่ไหน จะดีใจแค่ไหนที่กลับมาบ้านก็มีแต่คนในวงการบันเทิงไปให้กำลังใจ ไปดูความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะฮะ เราคิดว่าน้องก็ผิวแบบสาวไทยนั่นแหละ เป็นแบบขาวเหลือง แต่พื้นผิวไม่ใช่คนที่มีผิวคล้ำมาก อาจจะเคยคล้ำบ้างบางช่วงตอนเด็กๆ ถ้าตากแดดแรงๆนานๆ เราเองก็เคยเป็น พื้นผิวจะขาวเหลือง ตากแดดนานๆ จะคล้ำลง แต่กลับมาขาวได้ใหม่ แล้วทีนี้น้องไปอยู่เมืองหนาวอย่างเกาหลีนานมากๆ ตั้งแต่เด็กๆ แถมน่าจะไม่ค่อยได้โดนแดดอะไรมาก ผิวก็จะขาวขึ้น เราเองตอนนี้ทำงานที่บ้าน ไม่ค่อยได้ไปข้างนอก ตัวยังขาวขึ้นจนซีดเลย แต่ความขาวของผิวขาวเหลืองเนี่ย ให้โดนแดดไม่จะไม่ได้ขาววิ้งอมชมพูแบบคนไทยเชื้อสายจีน หรือคนเกาหลีเขาอ่ะ มันแค่จะดูว่าผิวอ่อนอีกระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ส่วนดาราคนอื่นๆ เขาก็ผิวแบบคนไทยปกติทั่วไป ที่ยังคนโดนแดดในไทยได้ตามปกติ ผิวจึงดูไม่สว่างเท่าน้อง บางคนเราว่าเขาก็ขาวนะ แต่พอไปเทียบกับผิวของคนที่โดนแดดน้อย ยังไงมันก็ต่างเฉดกันนิดนึงอ่ะ ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม เท่าที่เห็นจากภาพค่อนข้างชัดเลยว่าน้องทาครีมปรับสีผิวให้ขาว ไม่ได้ว่าน้องไม่ขาวนะ แต่อาจจะผิวเหลืองปกติของเมคอัพเกาหลีอ่ะ จะแต่งให้ขาวอยู่แล้ว แล้วยิ่งผิวคนไทยจะไม่ได้ขาวแบบสาวเกาหลีขนาดนั้น คนไทยค่อนข้างเหลืองนวล เคยเจอน้องตอนเด็กน้องผิวออกสีน้ำผึ้งค่อนไปทางขาว แต่เราว่าผิวสวยมากๆนะฮะ มันเกี่ยวกับเซ็นเซอร์วัดแสงของกล้องด้วยนะครับ เช่นถ้าคุณถ่ายภาพกลางหิมะ ตัวคุณจะดำทั้งๆที่คุณขาว เพราะเซ็นเซอร์วัดแสงจะจับแสงสะท้อนของหิมะเข้ามาด้วย จากภาพที่เห็นผนังห้องเป็นสีสว่าง ผิวผมของลิซ่าก็โทนสว่างใกล้กัน ดังนั้นถ้าใครที่ถ่ายคู่ผิวคล้ำกว่า ถึงดูจากสายตาจะคล้ำกว่าแค่นิดเดียว แต่เซ็นเซอร์กล้องมันไปจับที่โทนสีสว่างเข้า ถ่ายออกมายังไงก็ดำครับ กลายเป็นก้อนถ่านทันที ส่วนลิซ่าที่โทนสีพอๆกัน ก็จะมีสีผิวปกติ วิธีแก้คือใช้การชดเชยแสงเอา ซึ่งกล้องรุ่นใหม่มีระบบนี้ให้ทุกตัวแหละ แต่ถ้าเป็นกล้องมือถือบางยี่ห้ออาจจะไม่มี อีกความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม ไปอยู่เกาหลีก็ขาวทุกคนละมั้ง แถมเป็นถึงนักร้องดังขนาดนั้น ก็ต้องมีวิธีประทินผิวเข้าไปอีก นวัตกรรมทางโน้นเขาดีกว่าบ้านเรา พวกวิตามินอะไรแบบเนี้ยกินแล้วเห็นผลจริง ไหนจะสปาผิวฉีดด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ เพราะที่เก่าเขานิยมคนขาว ซึ่งก็ขาวกันอยู่แล้ว เราไปใช้ชีวิตอยู่เกาหลีเกือบ2 ปี กลับมาขาวแบบซีดไปเลย ไปไหนก็มีแต่คนทัก ทุนเดิมขาวเหลือง แต่นี่คือซีด จนต้องไปอาบแดดเป็นเดือน ชอบผิวเหลืองๆเสียมากกว่า ไปต่อกันอีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะฮะ เราว่ามันไม่เกี่ยวกับผิวน้องหรอกแต่เป็นสีผมอ่อนของน้องมันสะท้อนผิวของคนที่น้องถ่ายด้วยจะทำให้ผิวคนนั้นดูแดงชมพู ตอนไปดูคอนเราอยู่หลุมเจอตัวจริงแบบใกล้มากทั้งสี่สาวลิซ่าผิวขาวเหลืองแบบสาวไทยไม่ได้ขาวมากแต่เราว่าเหมาะกับน้องแล้วเจนนี่ก็ประมาณลิซ่านะตามมาด้วยจีซูโรเซ่เนี่ยเป็นคนเดียวในวงที่เราว่าขาวมากสะท้อนแสงได้แบบสาวเกาหลีแต่น่ารักมากๆกันทุกคน คนไทยเวลาไปอยู่เกาหลีมันจะขาวขึ้นด้วยมั้งแดดไม่แรงแบบบ้านเราอีกความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ลิซ่าผิวขาวเหลืองจริงผิวจัดนวลๆเนียนๆนี่ถ้าเทียบกับรูปสมัยตอนเด็กถือว่าน้องขาวขึ้นมากเลยนะเลยอยากรู้ว่าถ้าไปอยู่เกาหลีนานๆจะผิวขาวขึ้นมากๆกันทุกคนเลยหรือเปล่าสังเกตจากคนรอบตัวนะฮะว่าไปอยู่เกาหลีไม่นานกลับไทยมาผิวขาวขาวกันทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ